เข้าเกม Car Parking มานั่งดูหน้าจอตัวเองอยู่ตั้งนาน พยายามจะคิดหาคอนเทนต์เพื่อจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูแต่ก็คิดไม่ได้สักที พยายามจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่าคลิปที่มันน่าสนใจแต่ก็คิดไม่ออกสักที ก็ต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยที่ผมอาจจะทำให้ทุกคนที่ติดตามผิดหวังในตัวผมที่ผมไม่สามารถหาคลิปสนุกสนานให้ทุกคนได้รับชมกันได้ก็ขออภัยจริงๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ที่แบบว่าผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนั่นก็คือการแต่งรถรถกระบะนะครับผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วแต่งรถกระบะไปขายวันนี้ก็จะมาทำอีกเช่นเคยเนื่องจากไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำซื้อบงซื้อบ้านแบบนี้ก็ไปซื้อหมดละรีวิวลงรีวิวรถก็รีวิวไปหลายคันละคือจะให้มันนั่งแต่งรถอ่ารีวิวทุกคันมันก็ไม่ไหวนะฮะไม่รู้ว่าจะแต่งลายอะไรแล้วก็เป็นคนที่แต่งลายในเกม Car Parking ไม่ค่อยจะเก่งก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอากระบะคันนี้ครับผมไปแต่งแล้วก็ไปขายในโหมดออนไลน์ ผมอ่ะมันเช็คราคารถคันนี้ได้ไหม กระบะคันนี้ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เก้าแสน ถึงล้านหนึ่งได้ ผมไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่ะเราเราต้องเอารถคันที่เรามีอยู่ไปขายแล้วค่อยมาดูราคาใหม่อาจจะรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรามีรถอยู่เนี่ยมันจะไม่สามารถดูราคาได้ใช่ไหม โอ้ยกระบะนี่เป็นรถที่อยู่ระดับสูงๆเลยนะ อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่มันก็เลยขึ้นศูนย์บาท โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มแต่งเลยละกันผมจะแต่งกระบะไปขายเล่นๆนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะขายได้ในราคาที่มันสูงกว่ามูลค่าตัวรถ ที่เราซื้อมาเดิมๆจากโรงงานหรือเปล่า อ่านี่คือผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยที่ทุกคนเห็นแบบมีสติกเกอร์อย่างเงี้ยคือผมเอามาแต่งเล่นแบบมาทดสอบกันอันนี้เฉยๆการวางลายว่ามันบั๊กหรือเปล่าจากคลิปตั้งนานละ โอเคผมก็จะแต่งเป็นแนวเดิมแนวรถซิ่งไทยนะประตูดำฝากระโปรงดำ แต่อ่าเดี๋ยวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเราจะเริ่มจากการทำฝากระโปรงดำก่อนใครที่ชอบเกม Car Parking ก็ช่วยกดไลค์ผมหน่อยนะทุกคนนะผมช่วงนี้ก็คนดูค่อนข้างจะหายเยอะเลยนะครับคนดูแบบลดลงเยอะมาก อาทิตย์ที่แล้วแบบคนดูยังเยอะอยู่เลยแต่พอตกมาอาทิตย์นี้คือ หายเงียบเลย เงียบจริงๆ อันนี้แบบไม่ได้โม้คือ เอฟ ซี หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคตอนนี้ผมกำลังแต่งลายอยู่ด้วยทุกคน แล้วผมก็จะทำฝากระโปรงดำแล้วก็เราจะเริ่มจากการวางลายเส้นแบบนี้ อ่ะอันนี้ไม่ได้มาสอนแต่งลายนะ อันนี้คือมาแต่งรถไปขายปกติคลิปผมเนี่ยจะลงตอนเช้าใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ดิกูเป็นคนลงเองไม่ใช่จะจำไม่ได้ละซื้อมาเดิมๆนะน่าจะอยู่สักประมาณล้านหนึ่ง แต่ผมจะไปขายในราคาสักประมาณ อ่าสักหกเจ็ดล้านพอแล้วผมคิดว่าไม่ควรจะขายแพงอะไรขนาดนั้น นี่แค่นี้เราก็ได้ฝากระโปรงลายคาร์บอนเคปล่าที่มันแบบโคตรเท่โคตรหล่อแล้วทุกคนนี่เห็นไหม แต่งง่ายๆด้วยการวางลายเส้นแค่ประมาณ สี่ห้า อัน แล้วก็วางลายดำซับทำทำทำซ้ำอ่าทับซ้ำไปอีกอืมตอนนี้พูดลิ้นจะพันกันละไอชิบหาย โอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของทาการทำฝากระโปรงเอาไม่ใช่ <laughs> การทำประตูดำวาง layer ไปก่อนเลย ประตูดำนี่เราไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ คือผมทำไม่ได้จริงจังอะไรอยู่แล้วฮะผมทำแบบเล่นๆฮาๆขำๆเฉยๆนี่แหละ ก็จะไปแบบรวดเร็วอ่ะเพราะว่ามาแต่งแบบไม่ได้ตั้งใจจะแต่งอะไรให้มันสวยขนาดนั้น ต้องเหมือนกันด้วยนะ ลายต้องวางให้มันเป๊ะเหมือนกันด้วย มันจะได้ออกมาดูดี อย่าไปทำแบบเลอะเทอะ เลอะเทอะมากไปก็ไม่ดี แต่ผมจะเปลี่ยนตัวรถ ผมไม่ได้จะเอาตัวรถสีขาวนะ ผมจะเอาตัวรถเป็นเอาสีอะไรดีวะ สีเหลืองดีไหม แต่ผมชอบสีสีชมพู สีม่วงๆชมพูแบบนี้นะ ผมดูว่ามันเหมือนรถแต่งดี เป็นไงสีแบบนี้เป็นไงทุกคน ผมว่าโอเคเลยนะสีเนี้ย แล้วเราจะใส่ Z Edition ตรงข้างหลัง อ่า ผมว่าเราขาดอะไรอย่างหนึ่งไปวะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันต้องมี นี่ เดี๋ยวเอาไปวางอีกฝั่งหนึ่งก่อน มันจะดำมาแบบนี้หมดเลย มันมันลงมาลึกลึกเติบหนึ่งอยู่อะเติบหนึ่งอะไรคือเติบหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ยโอเคน่าจะได้อยู่ แต่งแค่นี้ก็เหมือนกระบะซิ่งแล้วทุกคน ใครที่ไม่มีอะไรดูก็มาดูคลิปผมได้นะทุกคนผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมว่าผมต้องวางสีดำก่อนอันนึงวะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันมันจะมองไม่ชัดเอ้ยก็ก็พอได้นะ แต่ต้องเอาสีดำก่อนวะ สีดำอันนึง แล้วก็สีขาวอันนึง อ่ะมันจะได้ดูมีมิติ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ น่าจะพอได้อยู่ละมั้ง ไม่รู้อ่ะ ผมก็จะพยายามแต่งให้ดีที่สุดเท่าที่จะแต่งได้ สีดำงั้นก็สีขาว โอ้โห พอพอตัวอักษรมันเล็กแล้วมันมันมองไม่ค่อยชัด อ่ะทุกคนผมก็จะแต่งสักประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปลองขายกัน ที่ด้านหลังนี้เราจะทำสีดำดีไหม ตรงไหนเนี้ย ลองใส่ดูซิเผื่อมันจะใส่แล้วมันแบบว่ามันจะขึ้นอ่าโอเค โอเค ได้ละได้ละ โอเคไม่บั๊กละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาไปขายเดี๋ยวขออัพเครื่องให้เขาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาไปขายเราไม่อัพเครื่องให้อ่ะแต่สูตรโจรนี่ไม่มีนะ เอารถแบบธรรมดาธรรมดาไปขายให้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าขายในราคาถูกๆนะสักประมาณ เจ็ดแปด ล้าน เอาสักสิบล้านก่อนดีไหมเฮ้ยที่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับความสูงใหม่อีกนิดนึงก่อน รู้สึกว่ารถมันเตี้ยเกินไป อ่าประมาณนี้น่าจะได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลองไปขายกันทีเนี้ยในด่าน Desert มาทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในด่าน Desert เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปที่ร้าน แมคโดนัลล์ที่ขายรถ ใครตามผมมาวะ เฮ้ย จี ที อาร์ ไปทุกคนกับ Z Edition ล้อนี่ก็ใส่เป็นล้อหกก้านมา แบบนี้น่าน่าจะน่าจะขายได้อยู่หรอมั้ง ต้องลองต้องลอง แต่กระจกรถเรานี่คือใสมาก ดู แต่งแบบรถซิ่งกระจกมันควรจะดำใช่ปะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วมันไม่เสียเงินหรอกให้เขาไปเปลี่ยนเอาก็ได้ถ้าเขาอยากได้ เราจะมาลองดูกันว่าจะมี ผู้ใจดีผู้ใจบุญซื้อรถเราหรือเปล่า โอ้ โอ้โหตรงนี้มันจะรวมเหล่ารถซิ่งมา โอ้โห ขอจอดขายหน่อยพี่อ้าวมีคนขายอยู่นี่วะโอ้ <laughs> ชนชน เฮ้ยรถคันนี้มาจากไหนทำไมไม่เห็นขาย อ้าวไปแล้วครับ <laughs> รถสไลด์เอาขึ้นไปแล้ว <laughs> ผมจะได้เอาจอดเข้าไปขายเอาเข้าไปขายเข้าไปจอด อ่าจัดเลยสัก แปดล้านไปแปดล้าน เอาไปเลยครับผมเอาไปเลยแปดล้านเบาๆเบาๆ แพนด้าซิ่งฮะซื้อให้ผมหน่อยครับ โอ้หลายแพนด้าซิ่งเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ดูว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่ากับแปดล้านรู้สึกว่าจะมีแต่อุ๊ย เอานึกว่ามีคนซื้อ <laughs> นึกว่ามีคนซื้อไอ้ชิบหาย โถ่เอ้ย มันไม่มีคนซื้อว่ะทุกคน หรือว่าเราขายแพงเกินไปเอาสักห้าล้านดีไหม ได้ได้ได้แต่ผมต้องเปลี่ยนแมปก่อนรู้สึกว่าแมปนี้จะไม่มีคนรวยเลยจริงๆผมก็อยากจะเปิดไมค์คุยในเกมอยู่นะแต่คือคนในเกมเขาจำเสียงผมได้ไง ผมก็เลยไม่อยากจะเปิดไมค์พูด นี่มันแมปเดิมนี่หว่าเพราะว่าผมเห็นไอ้ จี ที อาร์ คันนั้นมันขับอยู่ตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกๆแมปเดิมนี่หว่าเดี๋ยวเราเอารถไปย้อมสีใหม่ก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวเขาจะจำว่ามันเป็นรถ ที่เราเคยไปขาย <laughs> ขอไปย้อมสีใหม่ นะฮะย้อมสีเอาเปลี่ยนสีเหลือง เฮ้ยสีส้มโอ้โห สีส้มนี่ขึ้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีล้อสิ อือหือล้อสีดำ อืมอย่างได้แบบนี้อย่างได้โอ้โหกูนึกว่ารถเคอรี่ตอนเนี้ย <laughs> นึกสภาพ นึกว่าจะไปส่งพัสดุเคอรี่สีส้มแบบเนี้ยเฮ้ยแต่มันก็เท่นะทำไปเล่นไปไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปขายกันใหม่ฮะ เมื่อกี้แล้วเราเป็นสีม่วงๆอมชมพูใช่ไหมทุกคน รอบนี้มาเดี๋ยวผมกลัวเขาจำรถผมได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีรถมาแล้วตอนนี้เป็นสีส้มโอ้โหทำไมมันดูหล่อดูเท่ยังวะแต่งสีแบบเนี้ย ดูดิมันหล่ออ่ะ เออมองเผินๆยังไงก็หล่อ ลายแพนด้าซิ่งด้วยโอ้โหใครจะไม่ซื้อบอกเลยใครไม่ซื้อพลาดเอาสักห้าล้านขายผมขายแค่ห้าล้านพอผมไม่ขายแพง เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีคนซื้อ แล้วเอ่ออีกอย่างหนึ่งช่วงที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้มันเป็นช่วงดึก เอานี่มัน <laughs> แมปเดิมนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขายก่อนเอาสักห้าล้าน อ่ะห้าล้านพอ ถูกๆไป ดูซิว่าจะจะมีคนซื้อหรือเปล่ามีคนรู้จักผมไหมวะ แพนด้าซิ่งห้าล้านเด้อแพนด้าซิ่งห้าล้านโอ้โห คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย ทำไมไม่มีคนเลยโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว คอนเทนต์ในวันนี้รู้สึกว่าจะไม่รุ่งนะครับ รู้สึกว่าคอนเทนต์ที่เรามาทำในวันนี้จะไม่ค่อยรุ่งสักเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวเราเดินไปดูรถคนในเกมก่อน รู้สึกว่ากระบะเราขายไม่ออกนะทุกคน โอ้โหดูรถคนอื่นแต่ละคันมันจะรถสวยๆโอ้ใครมาชนรถกูวะเนี่ย อือหือโอ้โหหัวลากโอ้โหไหล ไหลเออเออรถสไลด์มันจะมาถอยเอารถหัวลากครับจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมีคนซื้อ <laughs> มีคนซื้อแล้วทุกคนครับ เฮ้ย เอาว่า เฮ้ยขอบคุณมากๆเลย มีคนซื้อแล้วแล้วก็รถสไลด์มารับไปแล้วตอนนี้อ๋อ <laughs> คนนี้ไม่ยอมไม่ยอมเอาขึ้นรถสไลด์ครับคนที่ซื้อรถไปแล้วเปิดอลาดไปแล้ว แหมรถสไลด์มึงว่างมึงว่างอะไรขนาดนั้นวะเพื่อนเอารถสไลด์มาหาซิ่งรถคนอื่นเล่นเอาขึ้นไปเรียบร้อย <laughs> โอ้เรียบร้อยไปแล้วไปแล้วขึ้นรถสไลด์ไปแล้ว นั่นแหละเยี่ยม นะฮะ ในที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับด้วยการขายรถกระบะซิ่งที่ ลงทุนไปประมาณล้านกว่าบาทแต่ขายได้กำไรมาสี่ล้านนะฮะใครที่ไม่มีเงินนะครับผมทำสูตรนี้ได้นะฮะเพราะว่าคนที่ไม่มีเงินเนี่ยเขาจะซื้อเองนะฮะเพราะว่าเงินในเกมค่อนข้างจะเฟ้อ อยากจะบอกว่าเงินในเกมนี่เยอะโอ้เดี๋ยวนะผมขอมาดูรถคันนี้ก่อนนะเปลี่ยนมุมกล้องสิ โอ้โหนี่มัน เอฟ วัน รายทหารประเทศอะไรเนี่ย Engineer อ๋อนี่มัน Engineer ช่าง Engineer ไม่ใช่ช่างสิ Engineer มันเครื่องใช่ไหม อ่าอะไรวะแปลว่าอะไรวะทุกคน Engineer เออ แปลว่าเครื่องยนต์นะ โอ้สวัสดีครับนาย พวกนายมาทำอะไรกันที่นี่เยอะแยะพวกนายมาดูโชว์ เอฟ วัน งั้นหรือ โอ้โหคนนี้ก็ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงในเกมของเขา รถคันนี้ก็แต่งเป็นลาย Red Bull นี่มีกระทิงตรงนี้ฮะแต่ Red Bull อะไรวะเนี่ยทำไมเลอะเทอะแบบนี้ โอ้นี่รถรุ่นรุ่นอะไรทำไมมันเท่จังเลย โอ้นี่มันรถคลาสสิก โคตรเท่โคตรหล่อมันรุ่นอะไรวะ เหมือนจะเป็น เฟอร์รารี่รุ่นเปิดประทุนหรือเปล่า รถสมัย ยุคเจ็ดสิบ หกสิบนู่นมั้งน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีได้แล้ว ดูจากสภาพแล้วพูดมั่วไปงั้นแหละไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแล้วก็มีคนมาบอกว่าพี่แม่งพูดมั่วว่ะอะไรอีก นั่นแหละครับโอ้โหสภาพรถ <laughs> มึงจะบรรทุกไปไหนเพื่อน กูถามจริงๆโอ้จะว่าไปรถที่เราแต่งมามาขายในวันนี้มันก็หล่อใช้ได้เลยนะเนี่ย ไอ้นี่มันจะบรรทุกไปไหนเฮ้ยตกลงเดี๋ยวนะมึงจะเอา รถสไลด์บรรทุกรถกระบะมาจอดขายงั้นหรือมันเป็นไปไม่ได้เฮ้ย ดูดูดูมันมันจะชนไอ้นี่ออกเอาเอา <laughs> ขี่กันละ ขี่กันละจังหวะนี้ โอ้สวัสดีครับพี่ผมตกใจหมดเลยมี จี ที อาร์ มาจอดข้างๆมันไม่ใช่ จี ที อาร์ นี่มัน จี ที ธรรมดา อันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนในอ่าในชีวิตจริงตอนที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้ทุกคนคนมันก็อาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หรอกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถ รถสไลด์รถสไลด์โอ้โหมึงโหดเกินเพื่อนมึงโอ้โหกูไม่รู้จะพูดคำอะไรดี เฮ้ยซื้อรถคันนี้ให้เขาหน่อยไหม เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าก็มาทำประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำเกม car parking เลยทุกคนก็จะบ่นกันอีกนะพี่โอ้โหพี่ลืมเกม car parking แล้วหรือพี่พี่ไม่ทำเลยนะครับเออผมก็มาทำให้แล้วนะ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับรถที่แต่งมาก็ บางทีก็แบบเสียใจอยู่นะครับผมลายอย่างเช่นรถคันนี้ครับผมคือผมยังไม่ได้ขายเลยนะครับลายคือผมแต่งไว้สวยมากแต่พอผมแบบว่าลบเกมแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่อยากจะบอกว่ารถมันหาย หายทั้งลายหายทั้งเอ่อรถไม่หายหายแค่ลาย มันเป็นอะไรที่แบบมันเสียเวลามากๆเลยคืออุตส่าห์ตั้งใจแต่งรถไว้แบบสวยๆทั้งทีเติมเงินซื้อวอด้วยไอชิบหายล็อกอินเข้าเกมมาใหม่หายหมดรถลายเออรถไม่หายลายหายหมดกูไม่อยากจะพูด